ก๋วยจั๊บญวนค่ะ ได้มาจากบ้านเรานะคะ
เวลาแห่งความสนุกอันแสนสั้นที่โคโลนจบไปแล้วค่ะ กลับบ้านเข้าสู่โหมดเดิมค่ะทุกคน เช้าๆก็จะมาดื่มกาแฟแล้วก็ให้อาหารน้องแมว เราจะให้อาหารน้องเช้าเย็นนะคะ มีกันอยู่สองตัวค่ะ ลายคล้ายๆกันนี่แหละ เป็นเพศเมียทั้งสองแมวเลยนะคะ ฟลูเซอร์แล้วก็เฟลีน่าค่ะ เวลาให้อาหารน้องๆก็จะไม่ค่อยมาพร้อมกันนะคะ จะน้อยครั้งมาก น้องอีกตัวสะดวกเมื่อไหร่ก็ค่อยแวะมาค่ะ อาหารมื้อเช้าเกือบ 10 โมงแล้วค่ะทุกคน เมื่อวานไม่ได้ทานข้าวเย็น วันนี้รู้สึกว่าหิวแต่เช้าเลยค่ะ รองท้องด้วยก๋วยจั๊บญวนที่ได้มาจากเมืองไทยค่ะ แนนใส่ผักโขมที่เหลือจากการทำก๋วยเตี๋ยวเมื่อ 3 วันก่อนด้วยนะ เสร็จสรรพตักเสิร์ฟค่ะ กลายเป็นโจ๊กซะงั้น โรยด้วยกระเทียมเจียวที่เขาติดมาให้ในซองค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ จะอร่อยไหม แต่เอาเข้าจริงๆ วันนี้ทำไมมันไม่ค่อยได้รสชาติเท่าไหร่ ก็ใส่เครื่องปรุงที่เขาให้มาค่ะ ใส่หมดซองเหมือนเดิม แต่วันนี้ทำไมรู้สึกเค็มๆ เอาจริงๆ ชามนี้ก็คือทานไม่หมดค่ะทุกคน ได้เส้นไปสองคำ แล้วก็จัดการผักโขมแล้วก็ไข่สองใบให้จบค่ะ
ลูกฟิกค่ะทุกคน ล้างแล้วนะคะ
หรือว่าใจมันคิดอยู่กับลูกฟิกก็ไม่รู้นะคะ ลูกฟิกหนึ่งกล่อง วันนี้ได้ลูกเล็กมาค่ะ แล้วก็ยังไม่สุกดีเลย เนื้อก็จะออกกระด้างนิดๆ ถ้าเขาสุกดีนะคะ ลูกเขาก็จะเป่งๆ ฉ่ำๆ กัดเข้าไปก็คือนุ่มค่ะทุกคน หวานๆ เลยแหละ